มันคล้ายๆเหมือนมีน้ำวนอยู่อะแม่
ครับตอนนี้เรามาดูอ่างเก็บน้ำครับช่วงนี้
ฝนตก
ช่วงนี้รู้สึกว่า น้ำขึ้นสูงมากครับเนี่ยครับดูดู
แล้วพอน้ำมี
โอ้โหน้ำอย่างสูงเลยดูน้ำเกือบจะล้นเขื่อนแล้วเนี่ยเกือบจะ
แม่มันมีน้ำวนเลยน่ะ
คือตอนนี้คือน้ำล้นสปริงเวย์แล้วครับ
น้ำวน มันมีน้ำวนเลยน่ะ
ตอนนี้คือ น้ำล้นสปริงเวย์แล้วครับตอนนี้ครับ
มากกว่า
โอ้โหดูดูครับดู
เขาน่าจะสิบห้าขวบ
ดูน้ำครับน้ำมันสูงมากครับเนี่ยครับ
นะไอ้ยี
ช่วงนี้น้ำขึ้นสูงมากเลยดูเลย
น้ำข้างล่างมันเย็นเย็นน้ำหนองมันจะเป็นเกลียวแล้วเขาจะว่ายน้ำแล้วเขาจะ
โอ้โหเกือบถึงขึ้นมาเกือบจะถึงสันเขื่อนนะครับเนี่ยครับเกือบจะถึงเกือบถึงข้างบนแล้วเนี่ย
อืม
แล้วตอนนั้นเป็นสปริงเวย์ขนาดน้ำล้นสปริงเวย์ล้นสปริงเวย์ครับ โอ้โหน้ำล้นสปริงเวย์ครับ
เขามากลัวกัน
แล้วพอน้ำร้อนนั่นน่ะ
โอ้โห น้ำขึ้นสูงมากเลย ครับตอนนี้น้ำล้นสปริงเวย์แล้วครับ น้ำล้นเขื่อนนะครับนะครับน้ำเยอะมากเลยดู โอ้โหดู น้ำล้น น้ำขึ้นสูงมากเลยน้ำตัวนี้น้ำใสด้วยนะ ไม่ใช่น้ำขุ่นนะครับเป็นน้ำใสเลยใสปิ้งเลยแหละ นะ เดี๋ยวมาดูทางนี้กันนะครับ ที่มันล้นลงไปนะ โอ้โหดู สปริงเวย์นี้กว้างมากนะเนาะ เขาเพิ่งสร้างเสร็จได้ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับสร้างเสร็จใหม่ๆแล้ว
ตั้งเซตหมกสามเดือนนี่หมกสี่เดือนนี่
อืม อ่ากว้างมากเลยนะดูน้ำล้นเนี่ย ท้องฟ้าสดใสมากเลยปะเนี่ย โหวันนี้ท้องฟ้าสดใสครับเมื่อกี้มีฝนตกลงมานิดหนึ่งครับเมื่อกี้นะ แดดก็ออกฝนก็ตกครับพร้อมกันทีเดียว ดูท้องฟ้ากันนะโอ้โหดูสีฟ้าสวยสวยมากเลย สีฟ้าสดใสมากเลย นะครับนี่คือบรรยากาศบนสันเขื่อนนะครับ บน สันอ่างเก็บน้ำนะครับ นะครับมีเรือด้วยนะ มีเรือลำหนึ่งอยู่ตรงนั้นครับ <laughs> มีเรือลำหนึ่งอยู่ตรงนั้น โหน่าเอาไปพายเล่นมากเลยครับเรือนะ พายเรือเล่นเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับเรือ นี่ครับมาดูใกล้ๆครับมาดู มาดูน้ำล้นใกล้ๆครับนะครับ น้ำล้นสปริงเวย์ครับนะครับโอ้โห นี่ครับ น้ำล้นสปริงเวย์ สปริงเวย์นี่ก็กว้างน่าดูเหมือนกันนะ นะครับ กว้างมากเลยอะ นี่ครับเรือ เอาไปพายพวกเขาที่เขามาหาปลาครับเขาจะใช้เรือเนี่ย พายหาปลากัน อือหือดูน้ำใสมากนะ น้ำอย่างใสเลยครับ โอ้ ท้องฟ้าสดใสมากเลย ก้อนหินใหญ่เหมือนกันนะ
แมงมุมมันให้ฉัน
โอ้ดูน้ำ น้ำไหลน้ำล้นสปริงเวย์
แม่ออยต่อโทรศัพท์ผม
อืม
น้ำล้นสปริงเวย์
น้ำล้นสปริงเวย์
มันล้นเรื่อยๆนั่นน่ะป่ะ
ครับ น้ำเยอะมากเลย
มันล้นเรื่อยๆนั่นน่ะ น่าจะล้นมายุดแน่นอนเนี่ย พ่อไหลโวยขนาดนะพ่อ
อ่าดูน้ำมันไหล
มันไหล ไหลไปติดน้ำ
ฮะ
สามสี่หกเก้ามันจะสามสี่หกห้า
เหรอ โอ้ดูเขากำลังหา
สามสี่หกเก้า
ตรงนู้นเขาหาปลานะบิวไปดูคนดูไปดูเขาหาปลาไป หาปลา
ไอ้ลุงตะกี้ก็สนใจทุกอย่าง
ดู
เมาก็จกเบ็ดผมก็ฟูเหีย
โอ้ดูล้อดูล้อมันว้าวล้อใหญ่มากนี่เนี่ยเขากำลังหาปลาเห็นไหม เนี่ย คนที่เขาหาปลาเนี่ยเขายกเขาเอานั้นลงไปในน้ำแล้วเขายกขึ้นมาเห็นไหม
อืม
มันก็เขาเผื่อมีปลามาติดข้างในไง ปลาติดในนั้น
แล้วเขาก็ยกขึ้นมา
อ่านู่นนู่นก็มีนู่น
อู้หรือไม่
นู่นนั่งอยู่นู่นก็มีในในดงในกอไผ่ไหม
ลุงตะกี้ในวุปะผมฟูเหีย
อ่า นั่งในในกอไผ่นู่นก็มีเห็นไหมเห็นไหม
ลุงพูดนะ มาสนใจทุกอย่างอู้กับอู้เมาก็จกเบ็ด
อ่า <laughs>
ตุ้ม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  มันใส่แว่นตามันตัวเองน่ะ
อ่า
แว่นตาดำนั่นน่ะปะ
เสียงเสียงท่อมดังขนาดนะ
แว่นตาดำนั่นน่ะ